ดูมือนะดูมือนะเพื่อนๆดูมือครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ขี่จระเข้นะครับ โอ้โหดู โอ้ยเท่มากอ่ะลองจับแยกกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันกัดกันเองโอ้ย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 
มินินฟินเฟอร์
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้มินินอยู่ที่ซาฟารีบ่อพลอยนะครับ อ่าเดี๋ยวมินินเขาจะพาไปดู โชว์จระเข้นะครับพาไปดูนะครับว่า สนุกขนาดไหนอ่าเพื่อนๆ คนไหนชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวมินินจะพาไปดูนะครับว่ามีสัตว์อะไรบ้างโอ้ยมินินนี่อะไรอะ อะไรอยู่ข้างหลังอะมินินนี่ตัวอะไรนี่ ฮะ กระต่ายนะเพื่อนๆกระต่ายยักษ์โอ้โหเดี๋ยวมินินไปแกล้งกระต่ายแล้วนะครับโอ้โห อ่าเดี๋ยวมินินพาไปดูนะครับว่ามี อะไรน่าสนใจบ้างครับอ่าไปเลย ครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นโซนช้างนะครับอ่าให้เพื่อนๆได้ป้อนอาหารช้าง ขี่ช้างนะครับนี่ โอ้นี่ช้างแบบช้างแบบเชื่องมากนะครับนี่กินอาหารจากมือเลยนะครับ
เอลาลอน
ช้างจริงช้างจริง
ว่าเป็นช้างเอลาลอนหรอก
ช้างอะไรนะช้างอะไรนะ
หรือว่าจะเป็นช้างเอลาลอนทำไมตัวใหญ่ขนาด
ไม่ใช่ช้างเอราวัณเขาเรียกช้างเอราวัณนี่ก็จำกันจากไหนช้างเอราวัณไม่ใช่ ช้างนะตัวใหญ่ๆมากเลยนะครับ นี่มีให้ขี่ช้างด้วยนะครับอ่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาขี่ช้างเที่ยวได้นะครับ มินิน ก้อนหินก้อนหิน นี่ก้อนหินนี่มินินนี่มาดูแล้ว <laughs> อะไรนะอะไรนะอ๋อจระเข้เหรออ๋อพ่อนึกว่าก้อนหินนู่นเพื่อนๆโอ้โหดิ
แม่ตัวสีดำ
ตัวใหญ่มากเพื่อนๆจระเข้โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่แล้วอ้วนมาก โอ้โหนี่ ใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆเห็นใกล้ๆอ่ะเฮ้ยมินินอย่าไปปีนอย่าไปปีน ออกมาปีนไม่ได้โอ้ยอันตรายอันตราย ถ่ายรูปกับจระเข้นะครับโอ้ดูมองตากันนะจ้องตากันเลยนะเออ spark spark
เฮ้ย
<laughs> อ่าอย่าไปดูกันต่อครับว่ามีอะไรโอ้ยนี่มีตัวหนึ่งเพื่อนๆนี่ โอ้ยนี่ครับเพื่อนๆจากหางนะ นี่ถึงปลาย หัวเลยนะโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากตัวนี้ โอ้โห จระเข้ยักษ์เลยนะครับเนี่ย
ตรงนู้นด้วยมีสองตัวนู้นด้วย
ไหน อ๋อนู่นเพื่อนๆโอ้มินินเขาตาดีนะเดี๋ยวตรงนี้อีกสองตัวนะครับอ่านู่นนู่นมินินนู่นตัวอยู่ในน้ำตัวนึงเห็นเปล่า ไปดูแล้วนี่ ใช่ใช่ใช่อ่า อย่าเข้าไปใกล้มากนะเออระวังเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเดินมาเลียมือนะรู้เปล่าอย่ายื่นนิ้วไปนะไม่ได้ไม่ได้
หัวโตใหญ่
ถ่ายรูปกับจระเข้นะมินินเขาบอกตัวเนี้ยหัวหน้าใหญ่นะเออ โอ้โหมินินไม่กลัวเลยเหรอนี่พ่อ พ่อถ่ายไปพ่อยังแบบขาสั่นเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดูครับเพื่อนๆหน้าบ่อจระเข้เขามีป้ายบอกนะครับว่า ห้ามแย่หรือรังแกสัตว์นะอ่า มินินอยู่ตรงหน้าปากจระเข้เลยนะครับโอ้เดี๋ยวมินินเขาจะพาไปดูนะครับว่าโชว์จระเข้ สนุกขนาดไหนนะอ่าไปดูกันนี่มินินเรียกแล้วไป ไปดูกันเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้เรามารออยู่ในโซนโชว์จระเข้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมินินเขาจะโอ้โหเต้นเต้นเต้นโอ้โหโอ้โหเพลงมันโอ้โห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 นี่ นี่ครับคืออาการของเด็กสนุกสนานนะเออมีความสุขนะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่หมอจระเข้มาแล้ว อ่ามินินชอบใจเลยครับโอ้ มินินครั้งแรกเลยใช่ไหมที่มาดูใช่ไหมอ่า เดี๋ยวมินินจะพาไปดูนะครับว่าสนุกขนาดไหน เป็นการโชว์อาบน้ำจระเข้นะครับโอ้โหนี่ มินินนี่เห็นไหมพี่เขาโชว์อาบน้ำจระเข้นะเออด้วยสายยางนะฉีดเอาสายยางฉีดเหมือนมินินเลยปะ ใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ไหมใช่ไหมเออมินินบอกเขาก็โดนสายยางฉีดอาบน้ำแบบนี้เหมือนกันนะ อาบน้ำกันใหญ่เลยนะจระเข้บอกสบายมากเลยร้อนๆอย่างงี้ชอบโอ้โห มีคนฉีดน้ำให้นะโอ้โหชอบมากเลย มินินอยากลงไปโชว์ร่วมโชว์ด้วยไหมครับอ๋อไม่อยากเหรอไม่อยากเหรอ อันตรายใช่ไหมอ่าไว้โตก่อนนะเพื่อนๆเขาบอกว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยสี่เมตรใหญ่ที่สุดในบ่อนี้เลยนะครับ อ่าเป็นตัว ไฮไลท์ของโชว์นี้เลยนะครับตัวใหญ่มาก นี่ครับกำลังต้อนขึ้นมาแล้ว โอ้โหนี่เพื่อนๆดู โอ้ตัวใหญ่นี่นี่ขนาดอยู่ใกล้ๆยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โห โอ้ดูเพื่อนๆโอ้โหนี่ทั้งใหญ่ทั้งอ้วนอวบเลยเนี่ย นี่ครับเป็นโชว์แรกนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะโชว์ยังไงนะครับ โอ้ย อ้าปากนะครับนี่ตอนนี้เป็น จระเข้โชว์อ้าปากอยู่นะครับ ตัวนี้ดุเพื่อนๆตัวนี้ดุดุมากนี่เมื่อกี้มัน มันมันจะกัดนะโอ้โห โอ้ยดีโอ้โหดุตัวนี้ดุมาก ต้องระวังนะครับ โอ้ย
ตัวนี้ดุมาก
ใช่ไหมดุใช่ไหมมีนะเออตัวนี้ดุมินินยังรู้เลยว่ามันดุมาก แน่เดินไปโน้นแล้วตัวดุ ไปโน้นแล้วไปโน้นแล้ว โอ้ย นี่ขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆขึ้นมาแล้วนี่เขาต้องต้อนขึ้นมานะอ่า เดี๋ยวเวลาแสดงมันอยู่ในน้ำแล้วจะมองลำบาก ดุมาก ดื้อมากเลยใช่ไหมเออมันไม่เชื่อฟังนะตัวเนี้ยนะ ดุมากดื้อมากเลยตัวเนี้ย โอ้ยนู่นนู่นนู่นเพื่อนๆนู่น โอ้ยจะกัดกันแล้วจะกัดกันแล้วอ๋อนี่ไปไปกอดกันนะครับไปกอดกันอยู่ ต้องจับแยกกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันกัดกันเองโอ้ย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  เจ้าที่เขายังบอกเลยครับว่าต้องแยกกันก่อน โอ้ยโอ้ยนี่จระเข้สะบัดหางนะ เขาเรียกว่าจระเข้ฟาดหางนั่นเอง ไม่ยอมเดินนะตัวนี้เมื่อกี้ไม่ได้บอกว่ามันดื้อมากมันดื้อมากใช่ไหมตัวเนี้ย ตัวดื้ออีกหนึ่งตัวนะดื้อแล้วดุมากด้วยตัวนี้โอ้โหดูโอ้ยเพื่อนๆดู โอ้ ดื้อแล้วก็ดุนะตัวเนี้ย ดูดิว่ามันจะยอมขึ้นมาข้างบนบ่อหรือเปล่า โอ้ยสะบัดหางอีกแล้วเขาจะโชว์เอามือใส่ในปากจระเข้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆคอยดูนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะเอามือใส่ไปเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆจับตาดูไว้ให้ดีนะครับ ดูว่าจะเป็นยังไงนี่ครับกำลัง ดูมือครับสังเกตมือให้ดีนะครับ ดูมือนะครับดูมือครับ เอ้ย โอ้
พลิกขวา
เอ้ย
นี่ครับ
ตื่นเต้น
หลับไหมครับ
อ๋อมันหลับไปแล้ว
อยากดูอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
พี่เขาบอกว่ามันหลับไปแล้ว
ปรบมือ
อ่าตบมือหน่อยแล้วไม่เล่นตบมือแล้วโอ้ไม่เล่นชอบใจชอบใจชอบใจลุ้นลุ้นลุ้น
เป็นที่มีแรง supply ให้
อ๋อ
ให้
อุ้ย
นี่นะครับ
อุ้ย
ดังๆแบบนี้เดี๋ยวดูกันอีกหนึ่งครั้งแล้วกันรอบนี้ ดูดีๆดูดีๆ เอาครับอาปากขึ้นมากว้างๆกันแบบนี้ครับรอบนี้
นี่ครับเดี๋ยว
หาที่นั่งเลยครับหาที่นั่งเลย
นั่งแล้วครับ กำลังจะเอามือครับอุ้ยงับอีกแล้วงับอีกแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันครับผมดูหมอเราจะอยู่หรือเปล่าครับรอบนี้ เอาละครับพร้อมแล้วครับผมรอบนี้อาปากกว้างๆทิ้งไปครับผม
ดูมือนะดูมือนะเพื่อนๆดูมือครับ
ขึ้นมาแบบนี้ ใส่เข้าไป เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ย
เสียงปรบมือ
โอ้ยังยังอยู่ครบนะครับนิ้วยังอยู่ครบนะครับโอ้ เพื่อนๆนี่โอ้ขี่จระเข้นะครับ โอ้ดู โอ้ยเท่มากอ่ะนี่จระเข้ว่ายน้ำนะพี่เขาขี่หลังอยู่ครับ โอ้
เอาไหมมีไหม
นี่ครับใครอยากขึ้นไปขี่บ้างป่ะครับ โอ้
มีไหมครับมีไหมอ่าว่ากันแบบนี้ครับ
นี่เพื่อนๆตรงนี้นะตรงนี้นะเนี่ยคนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับ
มา เลยเดียวคนซ้ายนี่ขวานี่ก็ซ้ายนี่ทิ้งไม้ก้มลงไปการชุบยกมือ
โอ้โหนี่
มือบายบา
เอาฟัน
ย
ฟันกัดกับจระเข้นะครับโอ้โหนี่เพิ่งเห็นเคยเห็นเลยนะเนี่ยโอ้โห
นี่ รสชาติเป็นไง นี่เสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับผม
เขาบอกเค็มๆนะครับเออเขาบอกฟันจระเข้มีหกสิบหกซี่นะครับ
อยากจะชิมรสชาติของจระเข้นี่บอกหมอได้เลยนะ
มากกว่ามนุษย์สองเท่านะแต่ว่าฟันจระเข้เขาจะ หลุดแล้วเขางอกขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆตลอดชีวิตนะครับนะนี่เป็นความรู้นะครับ นี่ครับกำลังเอามือล้วงเข้าไปในคอจระเข้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคอยดูนะครับว่ามือยังอยู่ครบหรือเปล่า
ดีดูดีๆครับเดี๋ยวเปิดให้ดูกันหน่อย
นี่ครับลายมนต์ก่อนนะครับลายมนต์แล้ว มีของนะครับ ทุกอย่างต้องมีของมีครูนะครับ นี่ครับ
มาแล้วครับรอบนี้นี่
โอ้นี่เอามือล้วงเข้าไปแล้วเอ้ยโอ้ย
นี่แล้วนี่
โอ้ เมื่อกี้คอจระเข้ครับเปิดคอจระเข้ดูนะครับโอ้โห เสียวแทนเลยครับไม่ได้ไม่ได้กำลังเอาเงินไปให้นะครับพี่เนก็บอกว่าสนุกมากนะครับขอเอาเงินไป ทิปให้นะครับอ๋อนี่มีพี่สาวใจดีครับจงช่วยจูงมินินไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมินินกำลัง ให้ เงินนะครับอ่าเป็นสินน้ำใจครับอ่าเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆมินินพามาดูโชว์จระเข้วันนี้นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆ สนุกชอบใจก็ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์นะครับมินินเขาทิ้งท้ายบอกว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นหมอจระเข้ใช่ไหมมินินใช่ไหมอยากเป็นพี่ๆเขาใช่ไหม ฝึกจระเข้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะอ่าวันนี้มินินไปก่อนนะครับบ๊ายบายอ่ะมินินบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็วบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์